ไม่กี่ม้านาะ มาหมากับคนใครจะเหนื่อยก่อนครับโพสโพสไม่ขี่มานะจับเฉยๆครับพยายามเป็นเพื่อนกับหมาครับพยายามมาก aku <grabble> <I can>. <specifics> tak.